ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอยากจะสอบถามอาจารย์ปิงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแปะกล้วยหรือว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพประเด็นใดก็ตามก็โทรศัพท์เข้ามาค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะหรือจะส่งข้อความมาก็ได้นะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะโดยพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถามประเด็นที่คุณอยากจะถามอาจารย์นะคะแล้วก็ส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะคะ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะคะอาจารย์คะเรากลับมาคุยกันประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของแปะกล้วยต่อนะคะ
ครับ
เอ่อแปะกล้วยเนี่ยต้องบอกว่าในในในคนไทยเนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยจริงๆ
ครับ
นะคะเห็นบ่อยจนหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องการอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมมีส่วนในเรื่องของการรักษาด้วยแต่ว่าก่อนที่จะไปในเรื่องของแปะกล้วยต่อขอไปคำถามของคุณรัฐยาก่อนอันนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องแปะกล้วยด้วยนะคะ
ครับ
คุณรัฐยาอยู่กรุงเทพค่ะถามมาบอกว่ากินแปะกล้วยถ้าใช้แก้อาการไอ
ครับ
นะคะจะต้องจะต้องใช้วิธีการในการเอาเอามาบริโภคยังไงเอาไปต้มไหมหรือเอาไปคั่วหรือควรจะเอามาเอามากินยังไงอาจารย์แปะกล้วย
ครับคือแปะกล้วยจะแก้ไอ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแก้ไอก็ดีหรือแก้กระเพาะปัสกระเพาะปัสสาวะนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ไวเกินไปนะก็คือขับปัสสาวะบ้ามากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะหรือเวลากลางคืนปัสสาวะมากเกินไป
ค่ะ
นะฮะใช้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช้วิธีเอาเม็ดแปะกล้วย
เม็ดแปะกล้วย
เอาทั้งเอาทั้งเม็ดเลย
อ่า
เอาทั้งเม็ดเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปคั่วกับทราย
อ่าเดี๋ยวเราจะมีภาพให้แต่ละท่านได้ชมด้วยนะคะจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะเม็ดเป็นยังไงแล้วคั่วยังไงอ่านะคะค่ะ
อ่านะฮะ ไม่แปะกล้วย <laughs> นะฮะ เอาเม็ดแปะกล้วยทั้งเม็ดเลยแล้วก็ไปคั่วกับทราย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอไปคั่วกับทรายปั๊บคั่วจนสุก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กระเทาะเปลือกนะกินข้างเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กินเนื้อนะครับ
อันนี้คือคั่วแล้ว
อันนี้คือคั่วแล้ว
เอามาเวลาคั่วก็คั่วอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องแกะข้างในออกใช่ไหม
นะครับ ครับ
เวลาคั่ว
อันนี้ลักษณะคั่วของเขานี่น่าจะเป็นคั่วคั่วคั่วโดยตรง
อืม
นะฮะคั่วโดยตรงถ้าคั่วโดยตรงอย่างนี้จะไหม้เป็นส่วนๆ
อ๋อเอ้ถ้าคั่วแบบในทรายก็เหมือนเขาคั่วเก๋าลักกันสิอาจารย์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหมือนคั่วเก๋าลักเนาะ
อ่าถ้าคั่วเก่ารัดเนี่ยนะก็จะก็จะอ่าเหลืองหรือว่า
ค่ะมันจะสุกทั่ว
สุกทั่วแล้วก็
อืม
สม่ำเสมอ
อื
อันนี้คือคั่วคั่วกับไฟโดยตรงทำไมโบราณเขาไม่ได้อยากให้คั่วตรง
ม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเ, เวลาเราคั่วโดยตรงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อมันก็จะไหม้เป็นหย่อมๆไง
ใช่
ใช่ไหมมันจะไหม้เป็นหย่อมๆ
อ่า คือตัวไหนที่ติดกระทะตรงนั้นทำไม
อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ เออเราก็ทราบอยู่แล้วว่าไม่ มันเล็กอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันกลมๆไอ้ส่วนที่ไปไปโดน
ค่ะใช่ใช่ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะมันจะมันจะครู่มันจะไหม้ได้
<laughs> มันจะไม่ได้ทั่ว
ทั่ว
อ่า
นอกจากว่าเอาทรายไปเหมือนกับไปหมกมันไว้
ไปหมกเอาไว้
เพราะฉะนั้นถ้าใครคั่วแล้วออกมาอาการอย่างที่ปรากฏในภาพนี้แสดงว่าคุณต้องระวังเพราะว่ามันอาจจะทานไม่ได้ในบางในบางส่วนที่มันไหม้มันจะขมมาก
ในบางส่วน ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ถูกไหมฮะ ค่ะ
บางส่วนอาจจะขมไปบางส่วนอาจจะไม่สุก
พอคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วแกะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า มันจะเขียวกว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้คือใช้วิธีต้มเอา
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะมันจะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เหี่ยวเหี่ยวนิดนึงนะครับก็คือปอกเปลือกออก
ค่ะ อาจารย์คะบางพอเราคั่วแบบเมื่อกี้แล้วปอกปอกไอ้ขาวๆนั่นออกถูกไหมคะไอ้เปลือกข้างนอกออก
ครับ เอาเปลือกข้างนอกออก
มันก็จะเป็นเม็ดข้างในแบบนี้แบบที่เห็นเมื่อภาพภาพเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ามันมีทั้งเม็ดสีเหลืองกับเม็ดสีน้ำตาลเมื่อกี้มันมันต่างกันยังไงอาจารย์
ใช่
สีน้ำตาลมันมีอะไรเคลือบอยู่ไหม
เม็ด เคลือบอยู่อันนั้นคือมีมีเยื่ออีกชั้นนิดนึงอีกอีกเยื่ออีกอีกอีกชั้นหนึ่ง
เอาเหรอไม่ใช่ว่าแกะออกมาปุ๊บมันจะเหลืองเลยไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มีเยื่ออยู่ชั้นหนึ่ง
อ่ามันมีมีเยื่อด้วย
นะฮะ อ่าต้องแกะเยื่อมันออก
ค่ะ เราต้องทานไอ้ที่มันเหลืองๆอ๋อ
ที่มันเหลืองๆแล้วอย่าลืมนะ
ค่ะ
ข้างในยังมีดี
อ๋อนั่นน่ะสิ
<laughs> ยังมีไส้ของมันต้องแกะออกด้วยไม่งั้นขมแย่เลย
มันจะมีภาพที่เรามีเมล็ดแปะกล้วยแล้วมีดีคล้ายๆดีบัวอยู่ข้างใน
ใช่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 คล้ายๆดีบัว
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทีมงานเราหาภาพเจอนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้แต่ละท่านได้ชมกันที่บอกว่ามันมีดีข้างในมันเป็นยังไง
ครับ ครับคือเวลาเรากินเนี่ย
นะคะ ค่ะ
กินเฉพาะที่เป็นเนื้อของมัน
ไอ้ดีเนี่ยก็เอาออกซะ
ดีก็เอาออกซะ
เออ
เยื่อก็เอาออกซะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เยื่อบางทีอาจจะออกได้ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเนี่ยคือคือดีของมัน
อ๋อนี่ อันนี้ใช่ไหมอาจารย์ ว่าว่าไปแล้วมันก็เหมือนกับดีบัวเนาะ
ดีเหมือนกับดีบัวอะไรบ้าง
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ผมอย่าบอกใครเลยครับ
อืมเอาออกนะคะถ้าถ้าเกิดบางคนบอกว่าชอบขมขมกินไปมันจะมีผลอะไรไหมล่ะอาจารย์มา
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เอ่อแปะกล้วยเราเราไม่ได้ใช้ส่วนนี้
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอื่นก็คือเอาออกได้อย่างเดียวบางท่านบอกว่าขอขมสักหน่อยนึงก็มันเอาออกเถอะ
นะฮะ ใช่ ไม่ใช่
นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ตำรับยาที่เขาบอกไว้
อ่านะฮะ <coughs> ใช่
นะคะ
ผมเข้าใจว่านะ
ค่ะ
ผมยังไม่เคยไปเสิร์ชข้อมูลตรงนี้ผมเพิ่งจะนึกออก
ค่ะ
นะ <coughs> ถ้า หนึ่งก็คือเขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับดีบัว
อือฮึ
นะรสเดียวกัน
ค่ะขม
นะฮะน่าจะคุณสมบัติน่าจะใกล้เคียงกับดีบัว
อื
นะฮะถ้าถ้าใกล้เคียงกับดีบัวดีบัวนี่คือ
ม
อ่ารสขม
ค่ะ
เข้าเส้นหัวใจ นะฮะเพราะฉะนั้นจะขับ
อ๋อ สรรพคุณน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
สรรพคุณที่ เอ่อไปแก้ ความร้อนที่หัวใจได้ดีกว่า
ค่ะ
นะฮะความร้อนที่หัวใจแสดงออกยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกงุนงิดงุนงิดส่วนหนึ่ง
อื
นะฮะอีกส่วนหนึ่งคือ
ม
ปลายปลายลิ้น
ค่ะ
ชาแตะเจ็บ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะฮะนั่น
นี่ก็คือภาพนะคะ ก่อนคั่ว
ครับ
พอคั่วแล้วจะเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ลอกไอ้เยื่อสีน้ำตาลออก มันก็จะเป็นเม็ดสีเหลืองๆ พอผ่าตรงกลางคุณก็จะเห็นมีดีอยู่ข้างใน
ใช่
ดีของแปะกล้วย ก็เอาดีนั้นออก
ครับ
แล้วก็เอาไม้ใช้ทานปริมาณมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์แก้ไอกับปัสสาวะแบบนี้
ครับ วันละเจ็ดเม็ด
เกินเจ็ดได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ทำไม
เขาให้แค่อย่างนั้นนะโบราณเขาบอกมา
<laughs> ไม่ต้องขาดไม่ต้องเกิน
เขาบอก
เขาบอกยังไงก็ให้ทำอย่างนั้น
ครับเขาบอกว่า
อ่า ค่ะ
ให้เลือกลูกที่อิ่มลูกอิ่มอิ่มลูกใหญ่ๆ
อ่า ลูกแน่นๆ
วันละเจ็ดเม็ด
วันละเจ็ดเม็ด
ครับกินเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าวัน
เจ็ด เจ็ดเม็ด สี่สิบเก้าวัน
ครับ
แล้วก็ต้อง สี่สิบเก้าวันด้วย
เขาเขาให้กินยังไง
<laughs> อันนี้คือตำ ตำราเขาบอกแบบนี้เออ
ตำราเขาบอกมาเลย
เพราะนั้นถ้าใครกินขาดกินเกินไม่หายอย่ามาว่าตำรา ตำราเขาระบุไว้แบบนี้
นะ
ถูกไหม
จริงๆแล้ว
ค่ะ
ถามว่ากินเยอะกว่านั้นได้ไหม
ค่ะ
ผมคิดว่าคงจะไม่มีปัญหาหรอก
อืม
นะฮะอย่าให้ต่ำกว่าเจ็ดเม็ดละกัน นะฮะ
แล้วช่วงไหนอาจารย์เช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนหรือเวลาไหนก็ได้
เลยทั่วไปเราแนะนำให้กินช่วงเวลาท้องว่าง
ท้องว่างนะคะช่วงท้องว่าง
ท้องว่าง
อาจารย์แต่ว่ามีหลายคนบอกว่าแหมสมัยนี้เนี่ย หลายคนจะเข้าใจว่าการคั่วคือจะต้องใช้เตาถ่านไง สมัยนี้เตาถ่านก็มีน้อย คั่วบนแก๊สได้ไหม
ได้
ค่ะ
สำคัญอยู่ที่ว่าทราย
แล้วไม่มีทรายได้ไหม เอาเข้าเตาอบเลย อบให้มันสุกไปเลย
มันเร็วระเบิดเอาหรอก
<laughs> ตำราเขาบอกยังไงก็เอาตามนั้น <laughs> ใช่ไหมอาจารย์ในเมื่อตำราเขาระบุต้องคั่วก็ต้องคั่ว
ใช่ คือ คือเขาให้เขาให้คั่วคั่วในทรายเนื่องจากว่าไอตัวทรายเนี่ยมันจะเป็นตัวอมความร้อน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ทำให้ ตัว แปะกล้วยเราอะอยู่ใน
มันสุกได้
สุก
สุกได้ทั้งหมดอืม
ได้ทั่ว นะฮะ ทีนี้เวลาคั่วไม่จำเป็นต้องคั่วทีละเจ็ดเม็ด
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คนคั่วทีอาจจะคั่วทีเป็นอาทิตย์ก็ได้
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
นะฮะ
อ่า อ่า
อ่านะฮะ
ค่ะ คั่วไว้เยอะๆ
คนคั่วถ้าอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะว่าเราทั้งหมดกินเจ็ดอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
เราก็อาทิตย์หนึ่งคั่วทีอาทิตย์หนึ่งคั่วทีก็ได้
แล้วก็แบ่งเอา ซอยเอา
ใช
วันละเจ็ดเม็ด
่
เจ็ดเม็ด เจ็ดเม็ด
ใช
นะคะอ๋อ
่นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ <coughs> นอกจากเราคั่ว ใช้วิธีคั่วอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เวลาเราเราเราแกะตรงเยื่อเนี่ย
ค่ะ
อาจจะแกะออกได้ไม่หมด
หมายถึงว่าถ้า ถ้าไม่ได้ทำสดๆนะ
คือสดๆก็เหมือนกันแกะออกได้ไม่หมดเพราะมันเหี่ยวลงมันแฟบลง
ก็ยังก็ไม่หมดเหรออาจารย์ แล้วจะเป็นอะไรไหม
ก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะกินสักหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ
อืม แต่พยายามแกะให้
อ่าแกะหน่อยนึง
ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ใช่ คือไม่เหมือนกับไอ้ที่ที่เขาต้ม
ค่ะ
ต้มเวลาต้มเขาแช่ไว้นาน
ค่ะ
เขาต้องแช่ไปแช่ทั้งคืนเลย
ค่ะ
แช่จนถึงว่ามันบวม
อ๋อ ยังไงมันแกะง่าย
นะฮะถึงจะแกะออกง่าย
มันลอกง่าย
มันจะลอกง่าย
แล้วถ้าไม่ใช้วิธีคั่วใช้ต้มใช้นึ่งได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้
ต้องคั่วเท่านั้นถ้าจะแก้อาการแก้ไอแล้วก็ปัสสาวะแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องคั่วเท่านั้น
กั้นปัสสาวะไม่อยู่
ครับ
ต้องคั่วอย่างเดียว
ครับมีวิธีทั่วคั่วอีกวิธีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ผลไหม
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะ ครั้งหนึ่งที่เราจัดวิทยุ
ค่ะ
นะฮะก็มีท่านผู้ฟังท่านท่านหนึ่งโทรเข้ามาแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเขาให้เขาเอาแปะกล้วยไปแช่น้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแช่น้ำก่อนแปะกล้วยดิบยี่สิบนาที
แปะแปะกล้วยดิบที่ยังไม่ได้คั่วเนี่ยนะ อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปคั่ว
อืม
พอคั่วจะสุกเร็วมากแล้วก็ลอกเปลือกออกได้ง่ายมาก
ไอเยื่อสีน้ำตาลจะลอกได้เร็วอืม
ครับผมลองดูแล้ว
เป็นไงคะ
ใช้ได้
ใช้ได้
คั่วสุกเร็ว
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าคือเขาแช่น้ำพอแช่น้ำปั๊บน้ำมันจะเข้าไปอยู่ในตัวแปะกล้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะเวลาเราคั่วมันความร้อนในในน้ำอ่ะ
ค่ะ มันจะอุมันจะละอุ
จะระอุอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นสุกเร็วแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในเพราะว่าฉะนั้นจะแกะออกได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ แล้วเวลาแช่น้ำแช่นานหรือเปล่าล่ะอาจารย์
ยี่สิบนาทีเอง
อ๋ออ่ะก็ลองดู
นะฮะผมลองดูนะ
ค่ะ
ใช้ได้ผลแต่ว่าผมไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ผลการรักษาเป็นยังไง
ค่ะ
อันนั้นไม่ยืนยัน
<laughs> อาจารย์คะเจ็ดเม็ดทั้งหมด สี่สิบเก้า วัน
ครับ
อันนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กและผู้สูงอายุใช้ใช้ขนาดปริมาณนี้
ใคร ผู้ใหญ่นะฮะเด็กเราไม่ใช้
ผู้ใหญ่ อย่างกรณีเด็กที่ฉี่รดที่นอนเงี้ยอาจารย์ได้ไหม
ได้
ต้องจำกัดอายุไหมว่าห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่
ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดอายุ
อ๋อได้เลย
นะฮะแต่ว่าถ้าเด็กนี่สามารถเราจะกิน สามถึงสี่ เม็ด
อ๋อ สามถึงสี่เม็ดก็พอ
ใช่
นะคะ อืม
นะฮะ
นะคะ
คือถามว่าเจ็ดเม็ดได้ไหมถ้าเราคนกินสัก สามสี่ เม็ดแล้วไม่มีปัญหาคนกินสักเจ็ดเม็ดน่าจะไม่ไม่ใช่ปัญหา
อืม นะคะ
ครับเพราะว่ามันเป็น
ยังไง ค่ะ
เป็นโภชนาบำบัดมันเป็นอาหาร
ใช่ใช่ มันคงไม่มีผลข้างเคียงอะไร
นะฮะ ครับ
ยังไงก็คือ เจ็ด เม็ด
ครับ
สี่สิบเก้า วันติดต่อกัน
ครับ
มีหลายคนอาจจะบอกว่ากินมาได้ละเดือนหนึ่ง
อืม
เกิดลืม
ครับ
หายไปสองวัน
ครับ
ยังไงอาจารย์ ต้องต่อไหมหรือต้องสตาร์ทใหม่
ก็ คนจะสตาร์ทมาเลย <laughs> ก็จริงๆอ่ะตอนเจ็ดสิบเก้าวันเนี่ยคือเอ่อมันเป็นวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่โบราณเขาเขาประสบการณ์เขาเขียนมาว่าอย่างนั้นนะฮะประมาณกินประมาณสักสี่สิบกว่าวันห้าสิบวันก็จะหาย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเรากินแล้วหายแล้วเราก็จบ
ค่ะ อ๋อกินแล้วหายแล้วก็จบนะคะ
นะไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะก็เป็นคำถามของคุณรัตยา คุณรัตยาฝากถามมาประเด็นนี้ถูกใจอ้อยมากเลย กินกี่เม็ดไม่ให้อ้วน <laughs> แต่กล้วย กินกี่เม็ดไม่ให้อ้วนอาจารย์
กินวันละเจ็ดเม็ดคงจะไม่อ้วนนะมั้ง <laughs> ถ้ากินเจ็ดเม็ดแล้วอ้วนก็คงจะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเวอร์ไปนะ
แต่ไม่ควรเกินกี่เม็ดแล้วมันจะอ้วนล่ะอาจารย์
ก็ถ้าอย่าไปกินเป็นเป็นเป็นนั่นดิอย่าไปกินเป็นเป็นถ้วยๆอันนั้นไม่ไหวแน่
เออ อันนั้นก็ไม่ไหว นะคะ
นะฮะไม่หนำซ้ำใส่น้ำตาลลงไปอีก
ค่ะ เออ ใช่ ที่เป็นของหวานทุกวันนี้ โอ้นี่แปะกล้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
ทั้งของหวานทั้งเผือกอะไรอยู่ในนั้นหมด โอ้โห
ใช
อร่อย่เลย
แย่เลย
นะคะ อ่ะ ขอสายจากคุณจิตรศิริจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณจิตรศิริคะ
สวัสดีครับ
อยู่ในสายไหมจ๊ะ คุณจิตรศิริจ๋าอยู่ในสายไหมคะ คุณจิตรศิริคะ อยู่ในสายไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทางทีมงานนะคะลิสต์คำถามมาถามหลังไมค์ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะเอ่อขอไปคำถามของคุณณัฐเนศอีกสักหน่อยหนึ่งอาจารย์อันนี้ไม่เกี่ยวกับแปะกล้วยนะคะแต่ว่าอยากถามมาว่าเอ่อมีหลานนะคะอายุสามขวบ
ครับ ครับ ครับ
นะคะเป็นไข้บ่อยมากเลย
ครับ
ร้อนในหรือเปล่า เอ๊ะเป็นไข้กับร้อนในมันกลุ่มเดียวกันไหมอาจารย์อ่า
เอ่อ เป็นไข้กับร้อนใน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มเดียวกันไหมผมไม่แน่ใจ นะแต่เท่าที่ความรู้สึกผมอะนะ
อืม ค่ะ
เป็นไข้ก็คือตัว
มันจะร้อนใช่
ร่างกายมันร้อน ร่างกายร้อนขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าร้อนในนะฮะน่าจะเป็นว่าร้อนที่อยู่เราอยู่ข้างใน
ค่ะ
อาจจะไม่แสดงออกข้างนอกก็ได้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ร้อนในอาจจะไม่มี ไม่มีความร้อนออกมาแต่ถ้าเป็นไข้นี่มีความร้อนออกมาแน่นอน
ค่ะ มันชัดเจนแน่อืม
ชัดเจนแน่นอนนะฮะน่าแต่ถ้าถ้าความคิดผมนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ คำถามที่ให้มาเนี่ย
ค่ะ
ผมสันนิษฐาน
ค่ะ
สันนิษฐานอีกแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ว่าน่าจะเกิดจากเป็นไข้มากกว่าร้อนใน นะฮะเพราะว่า
อ๋อ
คือลูกผมก็ผ่านอายุตรงนี้มานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราพบบ่อยนะฮะก็คือเด็กเนี่ยค่อนข้างจะเดี๋ยวนี้นะภูมิต้านทานน้อยลง
อืม ใช่
ภูมิต้านทานน้อยลง
ใช่ค่ะป่วยง่าย
นะฮะ ป่วยง่าย
ค่ะ
นะฮะป่วยง่ายแล้วก็ เดี๋ยวนี้โรงเรียนเนี่ย
อืม
สมมาเรียนห้องแอร์
อ่าอากาศไม่ค่อยถ่ายเท
เออไม่แท้ๆนะ
ค่ะ
พอมีเพื่อน เป็นอะไรสักคนหนึ่ง
ก็เป็นกันทั้งห้อง <laughs> สมัยนี้เป็นอย่างนั้นไปละ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า เป็นเพ่ออย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเกิดมาจากตัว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 ภูมิต้านทานมากกว่า
ค่ะ อื
นะฮะให้
ม
ให้ตัว สงสัยต้องไปออกกำลังกายหรือว่าจะให้เด็กเขา
ค่ะ
มีภูมิต้านทานมากกว่านั้น
แสดงว่าอาจารย์กำลังไปไปไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอาการของน้องเขาเพราะว่า
เป็นหวัด
สามขวบเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นไข้ก็คงไม่ไม่แปลกแต่ว่าในคำถามที่คุณณัฐเนศฝากไว้ก็คือเป็นบ่อยไง
ครับ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์กังวลว่าเอ๊ะทำไมเป็นบ่อยขนาดนั้นอันนี้ต้องต้องดูแลตรงนี้ก่อน
ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ภูมิแพ้เดี๋ยวนี้เป็นหวัดค่อนข้างเยอะ
ถูกไหมคะ ค่ะ อืม
คือเด็กมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อ คนไทยก็มีคนจีนก็มีนะเขามีคำเก่าตรงนี้อยู่นะเขาบอกว่าถ้าเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ไข้เป็นไข้ทีหนึ่งโตทีหนึ่ง
อือฮึ เด็กเป็นไข้ทีนึงเขาบอกเป็นไข้เหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนวัย
เปลี่ยนวัย
อ่าเคยเคยได้ยินประโยคนี้เหมือนกันอาจารย์
นะฮะ อ่านะฮะ คือถ้าหากว่าอยู่ๆอ่าเด็ก เอ่อเป็นไข้โดยไม่มีสาเหตุ
ค่ะ
นะเป็นไข้โดยไม่มีสาเหตุแล้วก็ยังยังเล่นได้วิ่งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะยังสดชื่นอยู่
ค่ะ
นะอันนั้นไม่ต้องตกใจนะฮะแต่มันไม่ไม่บ่อยนักหรอกมันไม่ไม่โตอะไร
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิอาจารย์ จะเปลี่ยนวัยกันทุกอาทิตย์ก็ไม่ไหว
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นมีมามีกรณีอยู่กรณีหนึ่งนะต้องคอยระวังนิดนึง
<laughs> นะคะ ค่ะ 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 คุณจิตสิริอ่าฝากคำถามหลังไมค์มาแล้วค่ะ จากกรุงเทพนะคะ บอกว่าแปะกล้วยทานกลางคืน บวกเห็ดหลินจือจะตีกันไหม แต่ไม่ได้บอกไว้ว่าทานเห็ดหลินจือทำไม แล้วทานแปะกล้วยแก้อะไร ค่ะ
ครับ คืออย่างนี้
ค่ะ
ไม่น่าจะตีกัน
ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวกับตีกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็น ใบแปะกล้วยนี่เสริมกันเสริมฤทธิ์กันได้
ถ้าเป็นใบนะคะ
ใช่นะฮะแล้วตอนนี้เราเราอยู่
ใบ เราเราคุยกันเมล็ดอยู่ยังไม่ไปใบเลยอืม
เมล็ดอยู่นะฮะยังไม่เป็นใบนะถามว่าถ้าหากว่าเป็น ตัวเมล็ดนะฮะไม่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 ตีกัน
ค่ะ ถ้าจะใช้ในเรื่องของอาการไอกับอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
ใช่ช่วยได้เลยใช้ได้เลยนะฮะทั้งคู่ใช้ได้เลยนะครับ
ใช้ได้เลย อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแปะกล้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นประเด็นใดก็ยังสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง นะคะ หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม นะคะ ศูนย์สอง หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม นะคะ อ่ะ อาจารย์คะ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดแปะกล้วย สรุปแล้วก็คืออย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่า ถ้าจะใช้แปะกล้วยในการไปแก้อาการไอก็ดี หรือว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็ดี ก็ให้เป็นลักษณะของเอาเอาเมล็ดแปะกล้วยเนี่ยไปคั่ว
ครับ
แล้วก็เอามาทาน
รวมถึงตกขาวด้วย
อ๋อ ตกขาวก็ใช้วิธีนี้ได้
ใช้ได้
อืม
นะฮะรวมถึงตกขาวด้วยนะถ้าตกขาวไม่รุนแรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตกขาวประเภท ไม่มีกลิ่นรุนแรง
ค่ะ
นะฮะไม่มีกลิ่นรุนแรงนะฮะ
อืม
ค่อนข้างจะใส
ค่ะ
นะฮะไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันพวกนี้ใช้แปะกล้วยได้ดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามีกลิ่นรุนแรงมีมีกลิ่นนะฮะมี
ค่ะ สีเปลี่ยนไป
สีเปลี่ยนไปนะฮะอันนั้นต้องต้องไปหาหมอ
อืม ต้องดูละว่ามันเกิดอะไรผิดปกติเพิ่มเติมหรือเปล่า
ใช่อาจจะติดการติดเชื้อ
นะคะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ เมล็ดแปะกล้วยนี่ยังยังมีวิธีที่จะเอามาใช้วิธีอื่นนอกจากคั่วไหมอาจารย์ หรือได้วิธีนี้อย่างเดียวถ้าเป็นการรักษา
จริงๆแล้ว เอ่อมันมันการรักษาของเราเราจะใส่ใช้ในตำราตำรับยา
อ๋อ
นะฮะ เราจะใช้ในตำรับยาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะการที่เราพูดอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่า เออ เราไม่สามารถที่จะให้คนไข้ที่ไปไปจากตำรับยา
อืม
ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำแบบโภชนาบำบัดได้เราก็ใช้วิธีโภชนาบำบัด
เรา ค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยเราก็จะแนะนำให้ใช้
ใช่ใช่ ใช่
และหลายๆคนอาจจะบอก เอ๊ะ แล้วเกิดฉันไปกินแปะกล้วยที่มันใส่ของหวาน โอนีแปะกล้วยก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นแปะกล้วยใส่อะไรก็ไม่รู้แหละ
ครับ ครับ
มันจะไปได้อะไรไหมอาจารย์
ไม่ได้ผล
อร่อยอย่างเดียว
เพราะว่า อะไร
<laughs> อร่อยอย่างเดียว แต่มันจะไม่มีคุณค่าทาง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทางยา
ไม่มีคุณค่าทางยา
ครับคือตัวยาไอตัวแปลกกล้วยเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาทำอย่างนั้นนะเขาผ่านกรรมวิธีมาเยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีการแช่
ค่ะ
แช่น้ำนาน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สารอาหารหายมาเยอะพอสมควร
มีอยู่ตอนหนึ่งอาจารย์บอกเหมือนกันว่าแปะกล้วยเนี่ยมันมันมีข้อควรระวังมันมีพิษเล็กน้อยนะ
ครับ
พิษมันอยู่ตรงไหนอาจารย์พิษของแปะกล้วย
พี่แปะกล้วยก็คือ เกิดจากสองส่วน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หนึ่ง แปะกล้วยเม็ดนั้นเป็นแปะกล้วยที่ไม่สุก
ค่ะ แปะกล้วยไม่สุกเดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะกล้วยไม่สุกนี่คือยังไม่ได้คั่ว
ก็คือ ไม่ใช่ คือแปะกล้วยที่หล่นลงมาจากต้นที่ว่า
มันยังไม่แก่จัด
ไม่แก่จัด
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะค่ะ
นะฮะอ่าไม่แก่จัด
อ่าฮะฮะฮะ
นะฮะ ก็คือ อ่าพอเวลาลงมาแล้วมันจะออกสีเขียวๆ
ค่ะ
นะฮะถ้าเนื้อสีเขียวๆไม่ควรกิน
ค่ะ อ๋อไม่แก่จัด
นะ อ่าไม่แก่จัดนะฮะนี่คือ
อ่า ค่ะ ค่ะ
การคั่วไม่สุกก็มีส่วน
แล้วดูยังไงสุกไม่สุกล่ะอาจารย์คั่วอย่างเนี้ย
เหลือง
ขอเม็ดเหลือง
หอมอร่อย
มันแต่ตัวมันก็เหลืองอยู่แล้วไม่ใช่เหรออาจารย์
ไม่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 ถ้าว่านั่นมันมันก็ไม่เหลืองเพราะเหลืองคนละแบบกัน
เหรอคะ อันนี้ต้องเหลืองแบบเหลืองทอง
ใช่เหลืองทองอ่ะเหลืองอลามหอม
เหลืองอลามเลย อ๋อเหลืองหอม
เหลืองหอม
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าหากว่าคนไหนไม่แพ้ก็คือไม่แพ้เลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าไม่แพ้ก็ไม่แพ้เลย
อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณเจริญจากโคราชถามมาบอกว่าแปะกล้วยที่คั่วไว้แล้วเก็บไว้ที่ไหนตู้เย็นหรือใส่กระปุกดีอู้คำถามได้ดีค่ะ
ใส่กระปุก
ใส่กระปุกปิดฝาให้สนิท
ไม่จำเป็นต้องใส่ ใช
อ่ืม
นะฮะ กระปุก ขนมอะ ที่เป็น
ต้องเป็นกระปุกแก้วไหมหรือกระปุกอะไรก็ได้ขอให้ปิดฝาไว้ก่อน
กระปุกอะไรก็ได้ใช่กระปุกปิดฝาก็ใช้ได้แล้วนะฮะอย่าไปคั่วทีเยอะๆอาทิตย์หนึ่งจะพอ
อืม อ่าเอาเอาเท่าที่เราคิดว่าเราจะต้องใช้อ่ะ
นะฮะ ใช่
ใช่ไหมคะอืม
นะฮะไม่ใช่คั่วทีเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าวันเอาทีเดียวมาเลย
อืม
ก็รู้สึกเยอะไปหน่อย <laughs> ก็ถูกฮะแต่ว่าค่อยๆค่อยๆทำก็ได้
ไม่ได้บางท่านซื้อมาเป็นเป็นขีดเป็นกิโลไงอาจารย์ก็กะว่าทีเดียว มันมันจะมีปัญหาเวลาแกะเยื่อไงคะ
<laughs> ครับ
มันมันจะแห้งแล้วมันจะมันจะแกะยาก
ก็จะให้ยิ่งแกะยาก
นั่นน่ะสิอาจารย์ก็บอกอยู่แล้วว่าพยายามให้เหลือไอ้เยื่อน้อยที่สุด
ครับ
และยิ่งแกะยากอีกยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ
ครับ
อ่ะยังมีประเด็นเรื่องแปะกล้วยอีกหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็อ้อยเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะมีคำถามอยากจะสอบถามเรื่องแปะกล้วยเหมือนกันท่านใดมีคำถามนะคะก็ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สามนะคะศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สามเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ